สวัสดีค่ะ ชื่อ Nattida นะคะ นุชเอง พอดีว่ามีวันนี้จะมารีวิวหมอเทพประตูน้ำโพลีคลินิก เพราะว่าตัวเองเป็นคนไปทำมา ไม่ได้โชว์เลยเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาว ตอนนี้อยู่ที่อังกฤษค่ะ เออ ไปทำพอดีว่าเพื่อนมีเพื่อนถามมาหลายคนมากก็เลย อยากจะทำคลิปวิดีโอแล้วก็บอกไปเลยดีกว่าว่าเออไปทำมาเมื่อไหร่ทำที่ไหนทำยังไงและเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็คือไปทำที่หมอเทพประตูน้ำโพลีคลินิกค่ะเอ่อ search ทาง Google ก็ได้ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม ไม่ได้ค่าอะไรนะคะ แต่ว่าก็คือ เขาที่ที่ไปทำที่นี่เพราะว่า เอ่อ research ก็ ได้มีการศึกษาข้อมูลทำเมื่อปี หนึ่งเจ็ด เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ก็นิ่มแล้วแหละ อืม แผลเป็นก็ไม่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 นูน คุณหมอทำดี อืม ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ตอนนะปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็คือ วันที่ไปเนี่ย คือพอดีว่าตอนนั้นอยู่ที่อังกฤษก็เลยบอกโอ๊ย มีความรู้สึกอยากทำแล้วให้พี่สาวไปบุ๊กให้ พี่สาวก็บอก เอ้ยจริงเหรอ แกจะทำนู่นนี่นั่นศึกษาดีหรือยัง ก็บอกว่าเอออ่านรีวิว ดูหลายๆที่ แล้วหมอเทพเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสิบของประเทศไทย ก็ได้ยินรีวิวหลายๆรีวิวเขาบอกกันว่าเอออาจจะแบบนะเออ พนักงานอะไรเงี้ย แต่ว่าประสบการณ์จากตัวเองพี่เขาน่ารักนะ เขาบอกว่าพี่เขาน่ารักดีอะ แล้วก็ โอเค เรากลับมาถึงที่ว่า book ยังไง ก็คือโทรไป book พี่สาวโทรไป book ให้ได้วันอาทิตย์ คือลงจากเครื่องวัน เสาร์ ตอนกลางคืน เช้าวันอาทิตย์ก็ไปเลย แต่เขาบอกว่าก็คือให้งดน้ำ ถ้าเรามีอาหารเสริมก็อย่ากินช่วงช่วงระยะเวลา สามสี่ วีค อย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่ากินยา มีมีโรคประจำตัวไหม แต่ส่วนตัวจริงๆแล้วไม่ได้บอกคุณหมอ เป็นโรคไทรอยด์ซึ่งเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แต่ว่าก็คือไม่บอกกลัวไม่ได้ทำ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร <laughs> คือเสี่ยงไง คืออยากจะเสี่ยง อยากสวย อยากมีอยากเป็นคนมีนมนิดนึง แล้วก็คือวันที่ก่อนที่จะไปเนี่ย คือจะ book หรือก็ได้ ไม่ book ก็ได้ แต่ถ้าไม่ book ก็แนะนำให้ไปแต่เช้าหน่อย ตอนนั้นไปถึงเจ็ดโมงเช้ามี คุณน้อง สองคนไปยืนรอเรียบร้อยแล้ว ก็นะ น้องเขาไม่ได้ book เข้ามาจากเกาหลีเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มาจากต่างประเทศ แล้วก็เป็น เอ่อสาวประเภทสองเพราะว่ารู้สึกว่าสาวประเภทสองคุณหมอจะทำดีมากขนาดที่ไม่มีเนื้อนมเลยก็ยังสามารถทำเหมือนนมผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็น่าจะแบบว่า เออนิดนึงมั่นใจในฝีมือคุณหมอ คุณหมอแน่นที่นี่เขาจะไม่ผ่าใต้ราวนมซึ่งราวนมเนี่ย มันก็จะแบบเนาะราวนมซึ่งมันจะ มันมีรอยแผลเป็นพอดีว่ามีเพื่อนสองสามคนที่เขาไปทำมา มันก็เป็นแผลเป็นแต่เขาบอกเขาไม่อยากให้มีตรงรักแร้เพราะว่าเวลาแบบใส่เสื้อแขนกุดโชว์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบเห็นชัด แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือ คิดว่าทำใต้ราวนมใช่ปะ เวลาถอดเสื้อผ้าเราก็จะเห็นว่าเราทำนมปะ เพื่อนบอกโอ๊ยไม่เป็นไรแฟนฉันรู้อ่ะเผื่อเลิกกับแฟนใครจะไปรู้อนาคตเนาะ ก็เลยทำใต้ราวนมอย่างน้อยก็ซ่อนได้เปลี่ยนแฟนก็สามารถเนาะไม่เห็นเราทำนมมาโอ้โหใหญ่ธรรมชาติค่ะ เสร็จแล้วก็ เพราะว่าท่าน หมอเทพท่านแนะนำว่าให้ทำใต้ ไม่ดีหรอกมันถึงจะทำง่ายโอเคแต่ว่ามันเวลาแผลเป็นมันมันเห็นนะเนาะซึ่งเราทำใต้รักแร้แล้วมันก็ไม่เห็นดีกว่าแต่ถ้าถ้าใครอยากจะทำ ใต้ผ่าตัดใต้นี้ไม่แน่ใจว่าคุณหมอจะทำให้หรือเปล่านะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เคสที่นี่คุณหมอจะไม่ไม่ทำที่ใต้ราวนมจะไปทำตรงใต้รักแร้แทน วันที่จะไปทำก็งดน้ำงดอาหารงดอาหารเสริมงดทุกอย่างก่อนเที่ยงคืนเตรียมเงินสด ห้าหมื่น เป๊ะ ใส่ซองไว้ก็ได้ค่ะบัตรประชาจำตัวประชาชนใส่เสื้อตัวใหญ่นิดนึงก็คือให้มัน มีกระดุมข้างหน้าจินตนาการถ้าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราจะใส่เสื้อยังไงถ้าสวมเพราะว่าจักแร้ตึงมากเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณตืดตืด กระดุมติดกระดุม มัดผม แล้วก็ ถ้ามีถุงเอกสารหรืออะไรทุกอย่างก็ใส่ถุงให้อะไรให้เรียบร้อยเพราะว่านะยาว ตรงผมตรงหูเอ่อจิวเวลรี่ถอดออกให้หมดนะคะเพราะว่า เราจะไม่รู้เรื่องแล้วหลังจากที่เราทำแต่ว่าถ้ามีคนพาไปก็ วันนั้นพี่สาวพาไปก็พี่สาวก็เป็นห่วงทำหน้าวิตกกังวลมากทำให้เรากลายเป็นจิตตกบอกว่าไม่ต้องเลยขนาดวันก่อนกลางคืนตอนกลางคืนคุณแม่โทรมาบอกว่าแกเดือนตกนะอย่าไปทำมันจะเดือดโลกไม่ดีโอ้ ตัดสินใจแล้วเราก็ต้องไปเพราะว่าเตรียมตัวมาสองปี ที่ไปทำปีที่แล้วเพราะเริ่มเพิ่งมีตังค์ <laughs> ใช่ไหมพอไปถึงก็กรอกเอกสารประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอสักพักก็ไป คุณหมอก็จะให้เรียกไป อะไรล่ะ คุณเอ่อผู้ช่วยอะค่ะก็จะให้เรียกเข้าไปทีละห้าคนเข้าไปในมันมีประมาณสองห้องห้องก็อย่าเอ่อ ที่นั่นก็ไม่ได้เป็นอะไรที่อย่าไปจินตนาการว่ามันจะ เลิศหรูเพราะว่า ห้าหมื่นนี่ถือว่าเป็นราคาที่ ย่อมเยาวมากๆแล้วก็ในหนึ่งในสิบของประเทศนี่เป็นอะไรที่เนาะไอ้พวก อุปกรณ์หรืออุปกรณ์ท่านก็สะอาดแหละไม่มีปัญหาแต่หมายความว่าคือเอ่อ บรรยากาศอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะแบบว่าเออดูเหมือนกับ เป็นคลินิกอะเนาะมันก็มาหลายสิบปีแล้วอะค่ะก็ท่านคงไม่ได้เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของการตกแต่งสักเท่าไหร่เนาะ ก็อย่าไปคิดถึงเรื่องตรงนั้นตัดไปเราคิดถึงเนื้อผ้าก็คือหลังจากนั้นก็ถอดเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วเข้าไปให้คุณหมอดูเข้าไปทีละห้าคนคือเพราะว่าคนมันเยอะ มันแล้วแต่วันแต่วันนั้นไปก็โอ้โหเกือบสิบห้าคนได้มั้งคะสิบห้า ยี่สิบนะว่าไปเป็นคนไปนั่งรอเป็นคนที่สาม อืมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเริ่มเปิดเก้าโมงครึ่งหรือสิบโมงเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจ พอคุณหมอก็ถามทำงานอะไร เอ่ออยากได้ใหญ่ไหมพอดีว่าเป็นตัวคนไม่ใช่ตัวเล็กอะเนาะก็น้ำหนักหกสิบสูงร้อยหกสิบห้าก็ร่างใหญ่พอสมควรหมอคุณหมอบอกห้าร้อยไหมให้ห้าร้อย แต่ว่าพอดีว่าส่วนตัวดูมาแล้วสี่ร้อย cc เนี่ยอีฉันบอกว่าเป็นอยากเป็นคนมีนม แต่ว่าเพื่อนรู้ป่ะว่าพอโอเคสี่ร้อยคุณบอกอ่ะสี่ร้อย สี่ร้อยก็วาดไปวาดวาดสี่ร้อย cc สี่ร้อย cc คุณหมอก็จะดูเพราะบางคนเนี่ยนมสองข้างไม่เท่ากัน บางคนสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของตัวเอง นะสี่ร้อย สี่ร้อย พอหลังจากนั้นก็ตุ้มตุ้มต่องเดินขึ้นไปชั้นสามนั่งรอก็จะเดินขึ้นไปทุกคนก็บอกว่าโอ้ถอดรองเท้าแล้วก็เอา เอ่อ ไป มันจะเป็นเหมือนนั่งรอ นั่งรอเป็นที่นั่งรออีกห้องหนึ่งแล้วแล้วทีนี้ก็ ผู้ช่วยก็จะเรียกเข้าไปเขาเรียกอีฉันเป็นคนแรกอีฉันก็ยังตื่นเต้นอยู่คิดว่าหมอเพิ่งตื่นปะ ขอนิดนึงถ้าหมอเพิ่งตื่นตอนนั้นน่ะอาจจะยังแบบไม่ไม่ เนาะเหมือนคนเพิ่งตื่นอ่ะยังเอ่อยังไม่กระฉับกระเฉงก็เลยยัง ขอไปเข้าน้ำก่อนค่ะเข้าไปเขาเรียกคนที่หนึ่งคนที่สอง อ่ะเอาว่าคนที่สามออกมา third time lucky เออนะก็ไปเป็นคนที่สามพอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปนอนที่นอนก็ไม่ได้ เขาบอกว่ามันเป็น กล่องกระดาษอะ ซึ่ง เพื่อความแน่นแน่นหนา เราก็ไม่รู้ว่าเออแต่ว่าเขาก็ผ้าปูนะก็โอเคแต่ว่าคือเพื่อจะได้ยกจากอีกที่ไปอีกที่ไงเพราะมันจะไม่ต้องเป็นเตียงหนึ่งใช่ปะ แล้วพอพาพาพาเสร็จเขาจะยกไปเตียงหนึ่งซึ่งเตียงนั้นพอดีตัวมากๆจากไอเดียคิดว่าเพราะว่าถ้าไม่พอดีตัวเนี่ยเราจะกลิ้งหรือตก เขาก็เลยสร้างให้มันพอดีตัว Does that make sense <laughs> เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อย่าไปคิดเยอะเนาะเราไปทำนมก็ไปทำนมโอเค พอหลังจากนั้น พอพอพอไปคุณหมอก็เริ่มชวนคุยในระยะเราตัดฉากเข้ามาเริ่มตอนที่เราเอ่อเริ่มจะผ่าตัด คุณหมอก็ชวนคุยทำนู่นทำนี่บอกเออที่นู่นทำนี่ก็แบบว่าเราให้เราเพลินเสร็จแล้วเราก็มีความรู้สึกฉุนจมูกขึ้นมา แล้วก็ รู้สึกบรืดเหมือนกับ ในจินตนาการอะตอนนั้นนะเหมือนคือมันเป็นยาเบลอซึ่งพอใช้เสร็จแล้วก็มันเหมือนขึ้นรถไฟเหาะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมึนมากในหน้าในในในความรู้สึกเนี่ย เอ่อแฟนเก่า นะก็เข้ามาแล้วก็บรึดหายไป กำลังสนุกเลยจริงๆอ่ะกำลังสนุกเลยกำลังแบบโอ้โหเพลินเลยกำลังแบบเหมือนกับเล่นสนานเลยแล้วก็ความรู้สึกหายไปทีนี้ก็ เอ่อโดนผ่าแต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่นิด บอกเลยไม่เจ็บเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนที่คุณหมอเอาเอามีดผ่าแล้วก็ยัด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 ลงไป ข้างซ้ายไม่เท่าไหร่เพราะว่าอาจจะว่ากล้ามเนื้อใต้ผิวหนังของคนเราอ่ะมันข้างขวาเราใช้เขียนนะเนาะมันก็อาจจะแบบประมาณว่านิดนึง ข้างขวาจะเป็นรอยมากกว่าข้างซ้ายคือแผลมันมันมันเหมือนกับเพราะเราอาจจะใช้ข้างขวามากกว่าเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ มันมันมันติดแต่มันนู้นนิดเดียวเออเดี๋ยวกลับไปคราวนี้จะต้องไปให้คุณหมอคุณหมอคุณหมอ คุณหมอดูอีกรอบ นะคะ อ่า แล้วก็ผ่ายัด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 พอเสร็จแล้วตึ๊ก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  ผ้าพันแน่นมาก แน่นสุดๆเพราะว่าจินตนาการ เราใส่อะไรลงไป ในร่างกายเราเราอยากจะให้มันติด ใช่ไหมมันเหมือนกับจะให้มันติดอ่ะ ถ้าไปใส่หลวมๆมันจะติดไหมอ่ะมันก็ไม่ติดเนาะเพราะฉะนั้น ผู้ช่วยกันรัดกันแน่นมากรัดจนแบบว่าถ้าเนื้อหลังนี่ปิดอย่างนี้ได้งอได้เนี่ยแบบว่าทำแล้วแต่ก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ยมันผลงานจะออกมาไม่ดีอ่ะ เนาะ ก็ move เราจากนี่จากเตียงอีกเตียงโดยใช้ไอ เป็น เหมือนกล่องกระดาษ ไปอีกแล้วก็ไปที่ห้องหนึ่งเป็นห้องพัก หลังจากนั้นก็ยังมี คือมันก็ยังมีเหมือนว่าเอาเลือดออกอะบางคนก็บอกว่าให้ให้เลือดมันออกจนหมดก่อนแล้วถึงจะไปบางคนก็ อาเจียนบางคนก็ไม่รู้สึกอะไรดิฉันไม่รู้สึกอะไรเลย ถึกมาก คือเป็นคนที่ มีความอดทนสูงอยู่แล้วแต่ว่าอันนั้น ไม่รู้สึกจริงๆ ไม่รู้จะบอกว่าคือเจ็บโอเคเจ็บคือหลังจากนั้นเจ็บแน่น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 มาก แต่ว่า ก็เข้าใจเนอะถ้าเราเข้าใจเรารู้ว่าเราเตรียมตัวเราคิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องเจ็บแล้วมันจะต้องแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันในความรู้สึกเพราะว่าเราอ่านรีวิวมาเยอะมันก็เลยทำความรู้สึกว่าโอ้ไม่เท่าไหร่ อืมไม่มึนไม่อ้วกไม่อะไรเลยบอกอยากกลับบ้านแล้วนั่งไปสิบห้าทีบอกไม่ได้อย่าพูดอย่าคุย <laughs> พี่ผู้ช่วยก็บอกอย่าคุยกันเสียงดังเพราะว่าสามคนเรา สามคนแรก อ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ยังขอเบอร์ไลน์ผู้ร่วมชะตากรรมด้วยกันมาอยู่ก็คุยกันสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นก็พี่สาวเขาก็โทรไปหาถ้ามีคนมารับนะคะเขาก็จะโทรไปให้ มารับอืมไม่รู้ว่าจอดรถที่ไหนแต่นั่งเอานั้นนั่งแท็กซี่ไปแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านอยู่ลำลูกกาอืมก็ โอเคนะ แนะนำ แล้วทำแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะ แล้วก็ต้องกลับไปต้องกลับไปหาคุณหมออีกหลายครั้งอยู่ไม่เออคุณหมอที่ดูให้จริงๆทั้งหมดสามครั้งแต่ว่ามีฉีดเออเป็น คีรอยคนที่บอกว่าเป็นแผลนูนเห็นไหมคือถ้าเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันเป็นเหมือน เนี่ยคือเป็นแผลที่แบบว่าโดนคัด แต่ว่ามันไม่นูนไง ถ้าใครอ่ะมีแผลแล้วมันนูน ต้องคิดดีๆหน่อยนะว่าจะไปทำหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะนูนไม่น่ารักเลย อยากจะโชว์ให้ดูอ่ะแต่มันจะน่าเกลียดไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยโชว์แล้วกันเนาะเอาว่าเป็นถ้าอยากจะดูเป็นงานส่วนตัวก็ค่อย text มาถามแล้วกัน text มาบอกเดี๋ยวจะส่งรูปให้มี before after หาไม่เจอว่าจะส่งให้อยู่เหมือนกัน หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะจ๊ะ สำหรับคนที่อยากจะทำนมกับหมอเทพ เพราะว่าคุณเพื่อนถามหลายคนมากอีฉันพูดหลายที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 เริ่มเหนื่อยขออัดเป็นวิดีโอแล้วส่งคลิปให้นะจ๊ะรักเพื่อนทุกคนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ